สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้พูดถึงความอ่อนแอของเปโตรซึ่งทำให้เปโตรนั้นได้ตกอยู่ในหลุมพรางกับดักและหลุมพรางกับดักที่ดักชีวิตของเขานั้นเกิดจากตัวเขาเองครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาดูว่า ความดีหรือสิ่งดีๆก็มีอยู่ในชีวิตของเปโตรเหมือนกันนะครับ และนั่นคือเจตนาดีและความจริงใจที่สุด ในขณะที่ บุคลิกภาพแบบเปโตรนั้นเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น แต่จิตใจภายในเขาสวยงามครับ เขามีเจตนาดี และเขามีความจริงใจ แน่นอนครับเราเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับและก่อนหน้า นานเหมือนกันที่เปโตรนั้นติดตามพระเยซูมาพวกเขานะครับ และบรรดาสาวกต่างๆเนี่ยนะครับมีเจตนาดีแน่นอน และมีความจริงใจแน่นอนแต่เจตนาดีและความจริงใจของเปโตรนั้น มีความเด่น และฉายแสงออกมาครับ แม้ว่า จริงๆสิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรมี แต่เจตนาดีและแรงจูงใจและจริงใจของเขานั้นก็ไม่สามารถความขัดขวางความโน้มเอียงที่ฝังแน่นอยู่ในเนื้อหนังของเขาได้ และถูกกระตุ้นด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นเขา คืนนั้นเปโตรก็เลย รับรู้ครับได้รับทราบได้เรียนรู้ตัวเอง ด้วยตัวเองเลยครับเกี่ยวกับตัณหา ชั่วที่ธรรมบัญญัติเร้าให้เกิดขึ้น ซึ่งปรากฏอยู่ในธรรมโรมบทที่7ข้อที่5นะครับโปรดฟังพระเจ้าของเจ้าครับ โรมบทที่7ข้อที่5ตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเร้าให้เกิดขึ้นนั้นได้ทำให้อวัยวะของเราก่อกรรมชั่วนำไปสู่ความตาย พี่น้องครับเราเห็นนะครับความอ่อนแอของเนื้อหนัง อยู่เหนือ เจตนาดีและแรงจูงใจความจริงใจทั้งหมดของเปโตร พระคัมภีร์พูดชัดเจนบอกว่า ตัณหาชั่ว ทำให้อวัยวะของเราก่อกรรมชั่วนำไปสู่ความตาย แต่ พี่น้องครับพระเยซูพระเจ้าของเรานั้น ได้ทรงพระเมตตาครับ พระเยซู จัดการกับชีวิตของซีโมนเปโตรโดยที่ทำให้เขาเป็นศิลาในหลายวันต่อมา ขณะที่เปโตรนั้นถูกครอบงำด้วยความโศกเศร้า เปโตรนั้นถูก ความอาลัยอาวรณ์ เนื่องจากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู ประสบการณ์ต่างๆ3 ปีครึ่งที่ผ่านมานั้น กลายเป็นอดีตไปเสียแล้ว ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้เขาเกิดความมั่นใจ ไม่ได้สอนเขาถึงการที่พระเยซูได้สัญญาว่าพระองค์จะ เป็นขึ้นจากความตายในวันที่3นั่นคือสิ่งที่เขาได้ลืมไปหมดแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าเบื้องหน้าที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นคือความตายของพระเยซู พี่น้องครับเปโตรถูกครอบงำด้วยประสบการณ์ต่างๆที่ผสมผสาน สิ่งที่ท่านได้รวบรวมจากช่วงเวลาหลายปีของการเป็นมิตรสหายของการเป็นสาวกกับพระเยซูในการดำเนินชีวิตกับพระองค์ และมองลึกเข้าไปในความโน้มเอียงที่ครอบงำร่างกายของท่านไว้ พี่น้องครับ สิ่งที่ครอบงำเนื้อหนังของเราก็คือความกลัว สิ่งที่ครอบงำเนื้อหนังของเรานั้นก็คือ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นตัวตนของเราครับ และนั่นทำให้เกิดเป็นตัณหาชั่วเกิดเป็นความเห็นแก่ตัว เกิดเป็นความรู้สึกที่ว่าฉันถูกอยู่เสมอ นั่นครับคือสิ่งที่เป็นศัตรูของการเติบโตก้าวหน้า ศัตรูของฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเห็นน้ำหนัก และการ เรียกว่าสำคัญมาก ของการเป็นเนื้อหนังกับการเป็นจิตวิญญาณและแน่นอนครับ เนื้อหนังมักจะชนะเสมอ ดังเช่นเปโตรเป็นตัวอย่างเปโตรนั้นมองดูการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู วิธีการตายของพระเยซูซึ่งเป็น สหายที่ประเสริฐ ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ประกาศตัวเองว่าเมสสิยาทรงสิ้นพระชนม์ได้ยังไง เปโตรเผชิญหน้ากับพระเยซูคริสต์ที่ทรงพระชนม์อยู่เหนือความตาย ในที่สุด ช่วงเวลา40วันของการมีสามัคคีธรรมที่แท้จริงหลังจากการที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้วเปโตรได้รับมอบภารกิจใหม่ครับ ภารกิจของการเป็นผู้นำนำผู้เชื่อ ขนาดเล็กๆโดยที่พระเยซูบอกว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิดจงตามเรามาเถิด ตอนนี้เปโตรเข้าใจแล้วนะครับว่าหลังจากที่พระเยซูเป็นผู้แห่งความตายและเขามีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้องครับ เขาเข้าใจว่าตัวท่านเองและคริสตจักรนั้นต้องใช้พลังอำนาจที่เกิดจากการเป็นขึ้นจากความตายการคืนพระชนม์ของพระเยซู รับเอาพลังอำนาจนั้นรับเอาฤทธิ์เดชนั้นและนี่คือการปกครองการครอบครองของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเปโตรเรื่อยมา จนกระทั่งเขาตายครับ และพลังและฤทธิ์เดชนี้ ถือเป็นการปกครองของพระเจ้าอยู่เหนือผู้เชื่อครับ และ เราทั้งหลายมีส่วนร่วมในการยอมให้พระเจ้าปกครอง ยอมร่วมมือกับพระเจ้ายอมถวายชีวิตให้กับพระเจ้า พี่น้องครับฤทธิ์เดชและพลังอำนาจอย่างนี้แหละครับจะถูกส่งมาเหนือชีวิตของพวกเราด้วยวิธีการพิเศษ ก็คืออะไรครับพวกเขารอคอยอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาได้รับฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ โดยตรงจากสวรรค์ครับเป็นที่ที่เขาเห็นพระเยซูเสด็จขึ้นไป เขารอคอยอยู่ในห้องชั้นบน10 วัน ร่วมกับอัครทูตคนอื่นๆพี่น้องครับ ทั้งผู้หญิงด้วยครับพระคัมภีร์บันทึกว่ามารี นะครับมารดาพระเยซูและพี่น้องชายหญิงของพระเยซูพร้อมกับเหล่าสตรีผู้สัตย์ซื่อ ซึ่งถูกนำมาสู่ชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้ว โดยผ่านทางพันธกิจของพระเยซู พี่น้องครับ การรับฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำให้ชีวิตของเปโตรเปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตลงลึกกับพระเยซู เราลองคิดนะครับเราลองสร้างจินตนาการเกี่ยวข้องกับลำดับเหตุการณ์เหล่านี้ เริ่มต้น นะครับต้องคิดถึง ผลกระทบของเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนต่อ บุคลิกภาพทั้งหมดของเปโตรแน่นอนครับเปโตรกลัว เปโตรหุนหันพลันแล่น เปโตรมีความรู้สึกว่าออฟไซด์พระเจ้า เปโตรคิดว่าพระเยซูไปไม่ไหวแล้ว ต่างฝ่ายต่างเลิกเถอะ ทุกคนเลิกกลับบ้านเถอะ นั่นคือสิ่งที่เปโตรเขามีประสบการณ์ในเรื่องนี้บัดนี้นะครับเขากลับกลาย เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับหลังจากที่เขาได้รับฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พิสูจน์และอยู่เบื้องหลังการเป็นที่ความตายของพระเยซูได้พระราชทานฤทธิ์เดชเหล่านี้ให้กับเปโตร นะครับพระเจ้าของพระเจ้าที่ผมอยากจะนำมาเพื่อที่จะสรุปในวันนี้นะครับ ปรากฏอยู่ใน พระธรรมกิจการครับ คราวนั้นเปโตรจึงยืนท่ามกลางพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งเป็นกลุ่มของคนนอกกฎหมายกลุ่มเล็กๆเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำก็คือพวกคริสเตียนสาวกของพระเยซูนั่นเอง แต่เมื่อพลังอำนาจฤทธิ์เดชที่พระเจ้าสัญญาไว้ถูกเทลงมาจากสวรรค์ในวันเพนเทคสเตย์ จนเขารู้สึกว่าพระเจ้าสถิตอยู่เต็มทั่วไปหมดทั้งห้องนั้น แผ่ขยายไปยังกรุงเยรูซาเล็มครับ ขา ที่เดินออกไป ปากที่เป็นพยานมีความเข้มแข็งขึ้น เปโตรได้ยืนขึ้นกับพวกอัครทูต11 คน กล่าวด้วยเสียงดังมีความมั่นใจ พี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นครับคนทั้งหลายที่รับคำของเปโตรก็รับบัพติศมาในวันนั้นมีคนเป็นสาวก 3,000 คน พี่น้องครับจาก บทเรียนในวันนี้ ข้อดีของเปโตรนั้นคือว่าเขายอมรับและสารภาพครับ และเขาตั้งต้นใหม่กับพระเจ้า และรับฤทธิเดช เมื่อฤทธิเดชของพระเยซูนั้นเทลงมาจากสวรรค์ พระวิญญาณของพระองค์เสด็จลงมาแล้ว พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เองก็ประทับอยู่ในชีวิตของเปโตร และสำแดงฤทธิเดชสำแดงราชอำนาจสำแดงถึงสิ่งต่างที่จำเป็นในการที่ดำเนินชีวิตสิ่งต่างที่จำเป็นในการรับใช้พระเจ้าและการปกป้องอารักขาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีต่อชีวิตของ สาวกของพระองค์ทุกทุกคน พี่น้องครับคริสเตียนและคริสตจักรนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับแสนยานุภาพอานุภาพฤทธิเดช ความยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ อาณาจักรของพระเจ้า จะถูกวางไว้และขยายออกไปผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับคริสตจักรใหม่จึงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในสมัยนั้นว่าการมีความขัดแย้งทุกๆยุคทุกสมัยก็มีความขัดแย้งทั้งสิ้น แต่พี่น้องครับเราจะ ผ่านไปได้เราจะมีกำลังเราจะลอยตัวอยู่เหนือมันเราจะมีฤทธิ์อำนาจควบคุมความขัดแย้งความเข้าใจผิดการใส่ร้ายป้ายสี และ มโนคติที่เป็นอคติทั้งหลายทั้งปวง พี่น้องครับ พระเยซู ได้ทรงให้โอกาสคริสตจักรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ และหลังจากนั้น ชีวิตของเปโตรจะถูกโจมตีอย่างนี้แล้วแต่จะถูกทุบตีถูกคุมขังถูกข่มขู่และแม้กระทั่งความตายเขารับได้หมดครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะเห็นข้อดี ของชีวิตของเปโตรเราจะเลียนแบบและเราจะเป็นผู้ที่ รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อโดยไม่ท้อถอยตลอดไป ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ข้าหลายได้เรียนรู้ถึงข้อดีที่เกิดขึ้นกับเปโตร ขอชีวิตของเปโตรทั้งข้อเสียและข้อดีในวันนี้ได้ เกิดขึ้นและเป็นผล แห่งความดีที่พระเจ้าได้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลิศประเสริฐพระเจ้าผู้ทรงดีพระเจ้าผู้ทรงเป็นอิทธิฤทธิ์เป็นฤทธิเดช ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ข้าหลายขอฤทธิเดชที่มาจากเบื้องบนอยู่เหนือชีวิตของข้าหลายโปรดประทานสติปัญญา ในการเลือกในการดูแลพันธกิจของพระองค์ในการดูแลชีวิตของกันและกันให้กับพวกข้าหลายด้วยทุกคน กราบทูลอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้งไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้า ในยามข้าล้มทุกร้อนลำบากพระองค์จุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจ ที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์